ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 
จากหินอ่อนในโรงงานนะคะ ที่เดินทางขึ้นรถบรรทุก และตอนนี้นะคะ ก็เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านขายหินอ่อนคงจะเป็นหยุดแวะพักของหินอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเดินทางถึงปลายทางแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หน่องคะเมื่อหินอ่อนเดินทางมาถึงที่ร้านเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นก็คือเอาลงจากรถเนี่ย เราก็จะแยกสี
ค่ะ
ไว้ เพราะหินที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะชนิดเดียวกัน
เมื่อหินอ่อนเดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะคะ พี่หน่องก็จะทำการคัดแยกหินที่มีสีใกล้เคียงกันเอาไว้ในกลุ่มเดียวกันค่ะสำหรับลายหินนั้นก็มีหลายแบบค่ะ อย่างที่เห็นตรงนี้เรียกว่าลายไม้ค่ะ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนกับไม้ และลายที่ไม่มีทิศทางที่เห็นตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าลายการ์ตูนค่ะ
ค่ะ ก็คือมันจะเนี่ยค่ะรูปร่างลักษณะของมันก็คือธรรมชาติไปในตัวนะคะ
นี่ อันนี้คือธรรมชาติมันจะดู
ใช่ค่ะ
ขี้เล่นขี้เล่นหน่อย
ใช่ <chuckles>
โอ้มีหินลายการ์ตูนด้วย ตอนนี้นะคะด้าก็กำลังเดินดูหินอ่อนมากมายหลายลายเลยนะคะ มีทั้งสีดำแล้วก็ลายที่ คล้ายกับไม้ก็มีนะคะ สีเทา สีชมพู สีส้มมีหมดเลยค่ะ โอ้แล้วเห็นตรงนู้นนี่สีขาวจั๊วะเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหินเทียมนะคะ เป็นหินเทียม
มีหินเทียมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเทียมยังไงอะคะ
ก็คือตัวนี้มันคล้ายๆหินอัดนะคะ มันจะไม่มีลายเลย
เขาใช้หินอะไรอัดลงไปอะคะ
ก็คือเป็นหินแท้ๆเนี่ยค่ะก็คือใช่
หินอ่อนแท้ๆเหรอคะ
ก็คือเอามาอัดแล้วเพียงแต่ว่าหน้าเนี่ยก็คือเขาเคลือบให้มันเงา
โอ้
นะคะ เคลือบให้มันเงา ซึ่ง
ราคาถูกกว่า
ราคาตัวนี้มันจะแพงกว่า
แพงกว่าด้วย
แพงกว่าด้วยค่ะ เพราะตัวนี้เป็นนำเข้านะคะ
โห
ตัวนี้เป็นหินนำเข้า
มี ไม้จริงก็มีไม้อัด มีหินจริงก็มีหินอัด
ใช่ค่ะหินอัดนี่ค่ะ
แถมแพงกว่าหินจริงด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หน่องคะถ้าพูดถึงมูลค่าของหินอ่อนเนี่ย หินอ่อนชิ้นเนี้ยจะมีราคาสูงราคาต่ำเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ขึ้นอยู่กับความนิยม
ถ้าคนชอบก็ราคาจะสูงตาม
คือคนไทยเนี่ยจะนิยมหินสีที่ไม่ค่อยมีลาย จะเป็นสีอ่อนๆในโทนนี้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสี
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพของเนื้อหินมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นคุณค่าของหินก้อนหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนดเลยนอกจากความรู้สึกของคน
ใช่ใช่คนเป็นคนกำหนดค่ะแล้วก็สีไหนหายากสีไหนที่ผลิตออกมาได้มากปริมาณมากยิ่งสีที่สีสดหายากเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติก็ยิ่งราคาจะสูง
อืม ค่ะ ค่ะ อุ้ยมีสีเทาๆลายๆด้วยอันนี้หินไทยเหรอคะ
ตัวนี้เป็นหินไทยค่ะ จะเป็นสเปคฝรั่งเลยนะคะ ตัวนี้ฝรั่งจะชอบมาก
ฝรั่งชอบคนไทยไม่ชอบ
ใช่ <laughs> คนไทยนี่ส่วนใหญ่จะชอบพวกเรียบๆนะคะสีเรียบๆฝรั่งนี่คือชอบดำๆเลอะๆสีเข้มๆจะชอบ
อ๋อ โอ้ยิ่งดำเท่าไหร่ยิ่งสวยโอ้ยสเปคฝรั่งเนี่ยดำๆแล้วสวยนะ
ชอบ ค่ะ
พี่หน่องคะแล้วปลายทางของหินอ่อนเหล่านี้ จะไปจบลงที่ไหนคะ
ส่วนใหญ่นะคะก็คือเป็น บ้านของลูกค้าที่เพิ่งปลูกใหม่
ค่ะ
หรืออาจจะเป็น บ้านที่รื้อพื้นเก่าแล้วก็อยากได้เป็นหินอ่อน
ได้เห็นนี่พี่ๆเขากำลังปูหินอ่อนกันอยู่เหมือนกับการปูกระเบื้องหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนค่ะ
อืม
เพราะว่าหินอ่อนเนี่ยจะแตกต่างกับกระเบื้องตรงที่ว่า แผ่นหนึ่งเนี่ยสีของเขาจะไม่เหมือนกันเลยเพราะเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมาเรียงลาย
ค่ะ
ให้ลูกค้าดูคือเป็นการปูดิบอีกทีหนึ่งก่อน
ค่ะ
ว่าสีเนี่ยแมทกันไหม
พี่หน่องมองว่าคุณค่าของหินจากธรรมชาติเนี่ยมันคืออะไรคะ
จากธรรมชาติก็คือความคงทนนะคะความ
ค่ะ
คงทนแล้วก็สีสันที่ไม่เหมือนของสังเคราะห์ที่สำคัญที่สุดคือ ดูดซับความเย็นระบายความร้อนอุณหภูมิในบ้านจะไม่ร้อน
ค่ะ
จะมีการหมุนเวียนของอากาศได้ดีกว่า
แล้วฉันก็เดินไป
เส้นทางของหินอ่อนจากใต้พื้นดินจนกระทั่งเดินทางมาถึงปลายทางตรงนี้นะคะดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อนซึ่งไม่เหมือนกับเรื่องราวของตัวหินอ่อนนะคะกว่าจะสั่งสมตัวเองให้แข็งแกร่งแล้วเกิดลวดลายสีสันสวยงามได้นั้นช่างแสนซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาแสนนานเลยล่ะค่ะนั่นจึงเป็นความภูมิใจของมนุษย์นะคะที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติอันแข็งแกร่งและงดงามค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้น